นะครับ พามาดู วงดนตรีนะครับ วงดนตรี ล็อกสตาร์นะครับ ปิดถนนเลยนะครับวันนี้กลางหมู่บ้าน กลางหมู่บ้านบ้านสระแก้วนะครับ ตอนนี้ตั้ง ใกล้เสร็จแล้วครับ ปิดถนนนะครับวันนี้ปิดถนน อาบูดาบี มาแรงหนาหานเด้อ เสร็จแล้ว ภาพเสียงเป็นยังไงเนี่ยอาบูดาบี ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาแน่ ตอนแรกใส่ไวไฟ บ้านคูดง ภาพชัดเจนแต่เสียงขาดหายตอนนี้ใส่เน็ตเจ้าของ ชัดอยู่บ่ครับ ชัดกะคอมเมนต์เบิ่งแหน่ คอมเมนต์บอกแหน่ครับผม ชัดแจ๋วเลยครับ เสียงสะดุดบ่ ตู้ใส่ตรงกลางอีก ปกตินะ น่าจะขางละหกครับ สวัสดีโชคชัยมิวสิก ชัดแจ๋วแม่นบ่ บอกให้เจ๊กอุ้งเขามาเบิ่งกะ บ่เขามา หายยาวน้ำแน่มามามา อยู่ตรงลานเจมิดเด้อ นี่ลานเจมิดอยู่กลางบ้านเลยมือนี้ น่าจะ เล่นสองทุ่มนะครับสองทุ่ม มาเด้อโชคชัยมิวสิก เวที แล้วล่ะครับ ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว เล่นสองทุ่มครับสองทุ่มเด้อ เกต มาเต้นให้ทายลง YouTube แน่นี่ ปิดถนนครับปิดถนน ชัดอยู่โอเคเนาะ เมื่อกี้ใส่ ไวไฟบ้านมันไกลบ้านบ้านอยู่พี่ เลยเสียงมันสะดุด ตัวนี้เสียงบ่สะดุดเนาะน่าจะบ่สะดุด ตัวนี้ บ่ต้องหัวเราะ มาเด้อเต้นหน้าฮ้านให้ทายแน่ พร้อมแล้วพร้อมแล้วออกมาเลยมานั่งกินถ่าเลย เขาเล่นสองทุ่มน่าจะประมาณสองทุ่มแหละ ขึ้นแล้วครับขึ้นอันนี้แล้ว ไม้กันสั่นชาร์จไว้อยู่ครับไม้กันสั่น ถือแต่โทรศัพท์มาอาจสิสั่นๆแน่เด้อครับ สั่นแน่จักหน่อย สะเทือนตับอยู่ครับน่าสิสะเทือนตับอยู่ ล็อกสตาร์นะครับวงดนตรี ถ้าเบิ่งสิเป็นยังไง จัก สีอิเล็กโทรนจักสีดนตรีสดดอกครับบ่ทันเห็นเครื่องดนตรีอยู่ น่าเห็นเขาว่าดนตรีสดเนาะ นักดนตรีบ่ทันมาแต่มาแต่คนตั้งตู้ตั้งเวทีเนาะ ถ้าเบิ่งก่อน เห็นเขาว่าดนตรีสด ครับพามาเบิ่งเสียงกลาง ข้างละหนึ่งสองสามสี่ห้าข้างละห้าใบครับ เบสถ้าเขาตั้งเลย ถ้าเขาตั้งเลยปกติถ้ามันมีที่ตั้งนะครับบ่ได้ตั้งกลางทางนะ ข้างละหกใบ จะประมาณนี้ กำลังลง เทสไฟ ซอยบ้านเกตเลย ลัดออกมามุงนี้เลย ตอนนี้เขาปิดถนนแล้ว มืออื่นรถแห่ พรุ่งนี้รถแห่นะครับ รถแห่สามชั่วโมง ให้เกตเต้นลัด เต้นลัด กับหมดเวลาแล้ว รถแห่เขาเริ่มแห่จากโมงเขาว่าเที่ยงเสร็จเสร็จพิธีไหม น่าสิประมาณ เขาว่าเขาเล่นสามชั่วโมงเนาะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสอง น่าแต่ สิบโมงแหละรถแห่มืออื่น แห่ใส่แดดแหละมืออื่นรถแห่ ตอนนี้ก็ตั้งเวทีกำลังขึ้นข้านนะครับข้านบน พามาชมครับพามาชม ติดร้านค้าครับนี่ ซื้อเราอยู่มงนี้เลยก็ได้นี่ ติดร้านค้านี่บ้านงาน บ้านคู่นงครับบ้านคู่นง แห่น่าจะประมาณสิบโมงนะเพราะว่าเขาว่ามันสามชั่วโมงมันบ่เล่นสามชั่วโมง สิบสิบเอ็ดสิบสองเขาว่าสิบสองอ่ะ สิบสอง เสร็จพิธีเขาว่า น่าจะสิบโมงมั้ง เด้อมืออื่นรถแห่เต้นใส่รถแห่ใหญ่เนี่ย บ้านเฮารถแห่ใหญ่ซัวสิมีเด้โดนเด้ สาดใหม่กันสั้นไว้อยู่ บ่ได้เอาออกมา ภาพอาสีสั้นๆ เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับใส่มือถือเอา บ่ได้ใส่ไม้กันสั้นเดียวถ้าใส่ย้ำขึ้นเลย นี่เป็นวงนี้เกตนี่ นะตู้หนาเลยเด้อนี่ ตอนแรกใส่ ไวไฟ ใส่ ไวไฟ บ้านคุณลงไหล มันยังออกมาไกลเนาะ แต่สัญญาณมันบ่ถึง ตัวนี้ใส่เน็ตเจ้าของ ใส่เน็ตของ ครับขอจบกัน ขอจบคลิปไว้สักนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับผมมาเทสัญญาณซื้อ เดี๋ยวก็เจอกันนะครับตอนเย็น ถ้าผู้ใดมาก เบื้องทางไลฟ์สดได้เลยครับ ดูทางไลฟ์สดได้ ช่องนี้แหละช่องผมนี่แหละ